สวัสดีครับผม นี่ก็พี่นพรัตน์ก็ดีขึ้นมากแล้วครับ ผมก็จูงออกมากินน้ำครับผม ออกมากินน้ำแล้วก็จะไปปล่อยกินหญ้าข้างบ้านนะครับ ให้เขาได้เดินกินหญ้า ให้ได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายด้วยครับ โอ้ถอยมาถอยมาไม่เอาไม่เอา มานี่เร็ว ถอยเร็วโอ้ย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 ถอยมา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 ถอย มา มานี่มามา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาไปเล่น เขาหายเลยเขาก็อยากจะไปเล่นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรครับบ่อน้ำเขาครับ มานี่มานี่ถอยมาไปหาพ่อดอยฮะ เออ มานี่เร็ว มา แป๊บหนึ่งนะครับ จะอาบน้ำให้เขาก่อนครับผม กินเร็วกินดีๆให้กินดีๆไม่กินครับจะเล่นอย่างเดียวเลย ถอยมามาหมุนมา ก็หายแล้วนะครับ ก็ถือว่าหายดีอยู่ครับ เฮ้ยยังหายไม่ดีครับผมแต่ว่าก็ถือว่าหายครับแบบเขาเดินได้ คล่องสะดวกแล้ว หายเลยก็ใช่ครับถอยมานี่เร็ว ถอยมา อ๋อนี่ ถอยมา มานี่มามา มา เอ๊ะถอยไปถอยถอยไป มา คลิปนี้ก็ จะ ลำบากในการถือนะครับ โอ้กัดสายแล้ว ดื้อครับ อาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำก่อนเนี่ย จะให้ป้อนปากอย่างเดียวเลยครับ เอ้ยเอา ต้องจับตะขอไว้ครับ ถอยมานี่ จะไปเล่นกับพ่อดอยครับ ถอยมา ยังไม่ได้อาบน้ำเลยจะออกไปแล้ว พอเริ่มเดินสะดวกก็เริ่ม อยากเดินเล่นแล้วครับพี่นพรัตน์ อาบน้ำก่อนสักนิดครับ ให้ตัวเย็นๆ ครับ แล้วจะไปปล่อยกินหญ้าครับ โอ้ย มา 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 มานี่มา มาเร็ว ต้องใช้ตะขอจับครับ ช่วย ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะเอาเขาไปปล่อยกินหญ้าต่อครับ ไปเร็ว มานี่ มานี่ มานะ มา มา มาเร็ว มาครับ ไม่รู้มุดไปไหนเหมือนกัน มานี่เร็ว มานี่มา ถอยมา ถอยมา หลามา มา มาเร็ว มา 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 ไปหาพี่ฟุกแล้ว มาเร็ว มาเร็ว เริ่มกลิ่นพี่ฟุกแล้ว มานี่เร็ว มา ไปทางนี้ จะพากินหญ้า มาเร็ว มา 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 เดี๋ยวแป๊บนะครับ เอาเขาไปปล่อยตรงหญ้าเยอะๆ ก่อน ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะกินไหม แต่ว่าอยากเอาเขาออกมาแบบ ออกมาผ่อนคลายครับ เอาไป หากินหญ้า <laughs> ให้มาหากินหญ้าครับ แต่เขาจะไปหาแต่พี่ฟุกอย่างเดียวเลย บ้าว หาวิ่ง ต้องวิ่งเลย ถอยมา จะวิ่งไปไหน พอหายแล้วก็เริ่มซ่าแล้วพี่นพนี่ ดูพี่ฟุกยืนมองนะครับ มานี่เร็ว <laughs> มา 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 มาแล้วมา พอหายแล้วก็เริ่มอยากซนแล้วครับ เดินคล่องแล้วครับ เริ่มเดินแล้ว จะซ่าแล้ว แต่ว่ายังไม่อยากให้วิ่งมากเท่าไหร่ครับ ไปไหนนี่ นพจะไปไหนนี่ นบจะไปหาพี่ฟุกบ่ ฮะ ไปหาพี่ฟุกหรือพี่ฟุกจะมาหาน่ะ มานี่เร็ว มา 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 กลัวพี่ฟุกไหม นั่น นั่น มานี่ มานี่เร็ว กลัวแต่ก็จะไปแล้ว ไม่รู้อะไรของเขา พี่นพรัตน์เนี่ย มา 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 มาแล้วมา เนี่ย ถอยไป ถอย ถอยไป หมุนเร็ว หมุน ฟุกหมุนไป เอามา เอาออกไปครับ เอานี่ ฟุกมาแล้ว หมุนไป หมุน หมุนละหมุน หมุนไป นี่ มาแล้วมา กลัวแต่ก็อยากมาหาพี่ เอา กินหญ้า เอา หมุนไปเร็ว หมุน โอ้ย เผลอแป๊บเดียวจะไปเล่นน้ำแล้ว แน่ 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 นาน พอหายแล้วก็แบบนี้ครับ บ่าว อย่าเล่นแรงนะ เอานิดนึง เอานิดนึง ให้นิดนึง เอา ให้นิดนึง ให้เล่นนิดนึง เอา ให้นิดนึง เอา อย่าเล่นแรงนะ ให้เล่นนิดนึงครับ คงไม่เป็นไรเนาะครับพี่ FC ให้เขาเล่นนิดหน่อย เผลอแป๊บเดียววิ่งมาเองเลยครับ สงสัยคิดถึงแน่เลยถังน้ำนี่ นะครับ แก้วตา Kaewta ออกมาไม่ได้ คุณพ่อไม่อยู่ครับ คุณพ่อไปตัดหญ้าอยู่ อ่ะ ลุกเร็ว พอแล้ว มาแล้ว มา มา มาเร็ว มา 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 โอ้ โอ้ เล่นได้ เล่นใหญ่เลย มาเร็ว ลุก ลุกก่อน พอแล้ว ให้เล่นน้ำ มาเร็ว มาลุก ลุก ขออนุญาตใช้ตะขอครับ ว่าผมจับไม่อยู่ ผมถือโทรศัพท์ด้วยมือหนึ่ง มาเร็ว ใช้ตะขอ ให้เขาลุกออกมาครับ ลุกเร็ว ลุกขึ้น เดี๋ยวเจ็บอีกเด้ ลุก เดี๋ยวก็เจ็บขาหรอก เอ้า ลุก ลุกมา มาเร็วมา พอแล้ว ลุก อ่ะ ไปหาแม่มา มา ลุกเร็ว ลุก มา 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 มาเร็ว มา ไม่มาเลยครับ ดื้อจริง มา ดื้อจริงๆ เลยครับ จะมาปล่อยกินหญ้าแล้วนี่ครับ ไม่อยู่เลย จะไปเล่นแต่น้ำอย่างเดียวเลย สุดหล่อ แน่ ไม่เอา ไม่แทง ไม่แทง ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ห้ามแทงนะ ปะ ปะ แน่ ดื้อนะ มานี่เลย แน่ แน่ เบรก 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 มาหาแม่เร็ว ช้างเจ็บขาอะไรเนาะ อยากเล่นแต่น้ำเนาะ ดื้อนะเนาะ นั่น มาอีกแล้ว มาแล้ว ครับ เดี๋ยวเอาช้างผูกก่อนนะครับผม พอแล้วครับ นิดๆ หน่อยๆ เอา ว่าเขายังไม่หายดีครับ ถ้าหายดีผมก็จะได้ให้เล่นกว่านี้อยู่ครับ